เหลือมิราเคิลครีม
Klappa takten alla var,
ตัวทาปกปิดริ้วรอยใต้ตาของ Bobbi Brown ที่ใช้แบบดีมากเลยนะ เป็นตัวที่แบบใช้ตั้งแต่สมัยทำงาน Eye by Brightener
Och stort det har vi alltid gjort, så det är bullfest, bullfest hela dagen.
ไม่ได้เอาอะไรลงมาเลยอะ มีแต่กระเป๋าแล้วซึ่งมันมีแต่แบบลิปสติกอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็อยากจะมีแก้มแบบ เลือดฝาดนิดนึง ใช้ลิปสติกของ กระแตอาสยามอะ โอเคมากเลยนะ มันใช้แบบทาแก้มทาตา ตกแต่งเพิ่มความแบบ อะไรอย่างนี้ได้ อันนี้ก็คือไม่ได้ลงกันแดดนะทุกคน พอลงเซรั่มลงมิราเคิลเสร็จ ก็โบกๆไปเลยค่ะสำนี้นะคะ ทำแบบ แอปหน้ามีเลือดฝาดอะไรแบบอย่างเงี้ยได้อยู่นะ เห็นปะล่ะ ดีขึ้นนะ ดีขึ้นน่ะ อยู่บ้านอะ อยู่บ้าน อยู่หน้าจอนะคะ เป็นอะไรก็ได้ ทำได้ทั้งนั้นนะ ทำไปเถอะ ลิปสติกเขาเนื้อดีนะคะ พี่หยีแบบใช้ เห็นไหม มันก็ดูแบบ ดูจริง ดูไม่ปลอมนะคะ ทาปากด้วยอีไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ทา ทาอันนี้ ทาอันนี้ ได้รางวัลมาจากโฟลี่ อันนี้ยี่ห้ออะไรอะจำไม่ได้แล้วว่ามันจะอยู่ในกล่อง ตัวนี้แพงด้วย แล้วก็ใช้ดีด้วยค่ะ ตัวนี้จะทาก่อนนอน แล้วก็ระวังวัน โอเค มันจะมีแขกมานะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ ไปแล้วค่ะทุกคน